สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะวันนี้น้องมีวัตถุมงคลนะครับ พระปิดตานะครับ ของหลวงปู่มหาศิลารุ่นโชคอนันต์ครับนะด้านหลังเป็นพระหนุมานนะครับ เดี๋ยวนี้ครับเรามาให้พี่รับชมกันนะครับ วันนี้มีมาให้พี่ๆนะครับ ประมาณเกือบ10รายการนะครับ เป็นงานเลี่ยมกันน้ำมาให้พี่ๆเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้พี่ลองเลือกชมดูนะครับ ถูกใจองค์ไหน สามารถทักมาได้ที่ ID Line ที่ผมขึ้นไว้ได้เลยนะครับนะ ID Line กับเบอร์โทรเป็น ID เดียวกันนะครับนะแล้วก็ ID Line สำรองจะเป็นภาษาอังกฤษนะครับ SIRIKOL นะครับ MONG นะครับนะเป็นเขียนว่าสิริมงคล168นะครับ มาครับวันนี้ครับนะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากรายการแรกกันเลยครับ รายการที่1เลยครับกับพระปิดตาโชคอนันต์ครับเลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้สวยครับ รายการที่1ครับเลี่ยมกรอบพายเงินมาเลยพี่นี่ฮะสวยๆเลยรายการนี้นะครับนะลงยาพื้นหลังไล่สีนะเพ้นองค์พญานาคสวยๆเลยนะครับกับรายการนี้เลขโค้ดเบอร์160ครับองค์นี้แบ่งปันที่พี่เบาครับนะองค์นี้ขอแบ่งปันให้พี่ที่280 บาทครับนะพร้อมเลี่ยมเลยนะสวยๆเลยพี่องค์นี้นะรายการที่1นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่2ครับรายการที่2มาเป็นเนื้อทองแดงซาตินลงยาไล่สีแดงดำนะครับและก็มีเพชรนะครับนะกากเพชรสวยๆเลยนะครับเลขโค้ดเบอร์156นะรายการนี้แบ่งปันที่พี่ที่250 บาทครับรายการที่2นะครับนี่ฮะรายการที่2สวยๆเลยพี่ชายนะ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปเป็นรายการที่3รายการที่3ครับนี่ฮะรายการนี้เพ้นลายสีปัดทององค์ด้านหน้าและปัดทององค์หนุมานด้านหลังเลข code number หมายเลข167ครับเลข code number หมายเลข167ครับรายการนี้แบ่งปันที่250 บาทเหมือนกันเลี่ยมกรอบเป็นพลายทองสวยๆเลยนะครับ250 บาทถูกใจปิดกันเข้ามาได้พี่รายการนี้รายการที่3ครับ ต่อมาครับประชายรายการต่อไปครับรายการที่4กับเนื้อทองแดงซาตินครับลงยาม่วงสีแห่งมหาอำนาจเลข code number หมายเลข2หลักหมายเลข86ครับรายการนี้ก็แบ่งปันให้พี่ที่250 บาทเลี่ยมกรอบพายเงินสวยๆครับกันน้ำให้เรียบร้อยเลยพี่ให้ลูกให้หลานห้อยได้ตามสบายเลยรายการนี้เป็นรายการที่4นะครับ ต่อมาครับรายการที่5ครับรายการนี้มาเป็นเพ้นเต็มองค์เต็มระบบครับนะการมาเป็นพญานาคทองกนกทองยันทองครับนะครับด้านหลังนะครับปัดทองที่หนุมานครับเลข code number หมายเลข73รายการนี้เพ้นเต็มสูบครับขอ280 บาทพอขอ280 บาทพอพี่ชายนะครับรายการที่5ต่อมารายการที่6รายการนี้ลงยาลายพรางทหารบกครับนี่ฮะลายพรางผ่านนะฮะนี่ นะครับนี่สวยๆเลยกันเนื้อทองแดงโบราณเลขโค้ดเบอร์17รวมกันที่8เลขสวยเลขรวยครับ รายการนี้ก็เอาไป250 บาทครับพี่นะครับรายการที่6 250 บาทนะครับนะอย่าลืมนะพี่นะไปเลี่ยมนะไปเลี่ยมนี่อย่างน้อยมี60มี100แน่นอนและค่าจะส่งอีกวันนี้เปิดเพียงแค่250 บาทถูกใจแน่นอนพี่นะครับปิดได้ปิดเลยพี่ชายถูกๆนะครับแบ่งปันให้พี่นะต่อมาครับพี่ชายนะครับมาเป็นเนื้อลมดำนะครับนะฝังพลอยนพเก้านะครับฝังพลอยนพเก้าเลขค้นเบอร์หมายเลขสวยเลขเบิ้ลด้วยหมายเลข55รายการนี้280 บาทนะครับรายการนี้280 บาทพอพี่ฝังพลอยนพเก้าครับนะครับรายการที่7นะครับ ต่อมาครับพี่ชายนะครับรายการถัดไปรายการที่8ครับรายการที่8ลงยาม่วงลงยาเต็มระบบเลยพี่นะลงยาหันุ ลงยาพญานาคนะครับลงยากนกครับเลข code number หมายเลข116ครับเลข code number หมายเลข116รวมกันได้8ครับเลขสวยพี่รายการนี้ก็ paint จัดเต็มนะขอที่280 บาทไม่ก่อนเรียบกรอบพลายทองฮะ280 บาทจับคู่500ได้นะครับนะรายการนี้เป็นรายการที่8ครับ ต่อมาครับพี่ชายรายการที่9ครับโอ้โหรายการนี้ paint ดอกบัวบานครับเลข code number 26รวมไม่ได้8นะฮะลงยาด้าน paint ทั้งด้านหน้า paint ทั้งด้านหลังพี่บอกเลยว่ารายการนี้อย่างคุ้มเปิดแบ่งปันให้พี่เพียงแค่300 บาทพอพี่เปิดแบ่งปันให้พี่เพียงแค่300 บาทพอพี่รายการที่9ต่อมาครับพี่ชายรายการที่10รายการสุดท้ายครับรายการนี้ paint หนุมานที่สวยเลข code number 21ด้านหน้า paint เสมือนจริงครับนะฮะพญานาคนะสีพญานาคหูองค์นี้นะถือว่าสวยเลยนะกับองค์ paint เสมือนจริงด้านหลังสวยๆครับรายการนี้เหลือรายการเดียวขอ350 บาทครับขอ350 บาทครับพี่ชายนะครับรายการนี้เป็นรายการที่นะฮะ10นะครับ นี่ฮะสวยๆเลยวันนี้มีเพียงแค่10รายการนะครับให้พี่ได้เลือกได้จับจองกันนะครับชอบถูกใจรายการไหนสามารถต่อได้ที่ดีไลน์และเบอร์โทรน้องได้เลยนะครับตอนนี้กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านติดตามด้วยแล้วกันนะครับขอบพระคุณมากครับ